อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในงานมัสยิดนูรุลอิสลามบ้านนาเขียนเหนือนะครับงานมีวันที่30และ31สิงหาคม2568นะทุกคน รวมพลังต่างๆสู่มัสยิดนูรุลอิสลามบ้านนาเขียนเหนือนะไปเดินดูนะครับว่าในงานนะครับมีอะไรกินกันบ้างครับของกินเยอะแยะมากมายเลยครับตามมาเลยครับผม โอเคนะครับทุกคนเดินเข้ามาก็จะมีตู้รับบริจาคนะครับ เนียดไอจัดถึงผู้รับแน่นอนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะทุกคนนี่ งานรวมพลังศรัทธาสู่มัสยิดนูรุลอิสลามบ้านนาเขียนเหนือนะ เดินเข้ามานะครับพบกับร้านแรกก็คือร้านไก่ย่าง โตะป่าเกนะครับไก่ย่างโตะป่าเก ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านไส้กรอกข้าวนะ ไส้กรอกข้าวไส้กรอกอีสาน บางนิดนะครับบางนิด ร้านนี้ก็จะเป็นตุนยาเคบับนะตุนยาเคบับร้านนี้มีทางเคบับและก็เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่นะปลากุ้งนะครับ ราคาแสดงชัดเจนนะครับร้านนี้นี่ ตุนยาเคบับนะครับผม ร้านนี้นะครับทุกคนชื่อว่าร้านนัสฟรีนร้านเกี๊ยวไก่นะทุกคนนี่ มีเกี๊ยวไก่เด้งไส้กรอกนะมีหลากหลายเลยนะครับ
มาล่าไหมคะ เห็ดค่ะเห็ด
มีเฮ็ดมีอะไรบ้างนะ
มีเห็ดที่บกมีเห็ดมีอะไรนั่นนี่เขาเรียกไข่นกกระทา มีเนื้อ
นี่
แล้วก็ไก่ และอีกเยอะแยะเลยค่ะดู
อันนี้ชิ้นละ10 บาทนะ นี่ ไม่กล้าไม่ว่างเลยนะร้านนี้
ไม่ว่างเลย
มาล่าชาบูร้านนี้ก็เป็นร้านกาซาโร่นะไส้กรอก ไม่ได้อะไรแล้ว โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เดินเข้ามา ไล่ร้านหมากนะครับไล่ร้านจริงๆนะ สำหรับร้านนี้นะครับเป็นร้านอาหารของมัสยิดนะทุกคน อันนี้เป็นเคบับนะ เคบับจากหาดใหญ่ เอามา
มีเคบับเนื้อเคบับไก่นะคะหรือว่าผสมได้การันตีความอร่อยค่ะ
นะ มาจากหาดใหญ่ใช่ไหม
อยู่ในหาดใหญ่เลยค่ะ อยู่หาดใหญ่ไหน
เดี๋ยวนะ เคบับเนื้อใช่ไหม
เคบับเนื้อเคบับไก่
เนื้อไก่ การันตีความอร่อย มาจากหาดใหญ่นะทุกคนมาม่าเกาหลีใช่ไหมร้านนี้
มาม่าเกาหลีค่ะ
โอเคนะ ทุกคนดูครับ นี่ อันนี้มาเสียอะไร มาม่า เอาแบบเผ็ดว่าไม่เผ็ด แบบเผ็ดนะ โอเค ทานได้ไหมแบบเผ็ด นี่ ร้านมัสยิด <laughs> มีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวนี้
กล้วยนมสด แล้วก็มีสลัดโรลสลัดฮัก
นะ เฉาก๊วยนมสด สลัดโรล นี่เป็นร้านของมัสยิดนะ นี่ โอเคนะทุกคน ร้านอาหารมัสยิดนะถ้าแบบด้านในก็คือจะมีของกินอีกมากมายนะทุกคน ส่วนมุมนี้ก็คือจะเป็นเฉาก๊วยนมสดนะ สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้นะครับ แล้วก็สลัด สลัดแบบกล่องนะ โอเคนะทุกคนเดินดูกันไปเรื่อยๆนะ ดูในคลิปนะครับทุกคนนี่ด้านล่างของผมนะ นี่ร้านนะ
ปัง
ร้านนี้เป็นร้านอะไรนะ
ร้านน้องนูรินไก่แซ่บ
ร้านไก่แซ่บนะ
ปังมากดูอ่านน้องบอกครับ
ร้านอะไรด้วยนะ อ๋อไก่ทอดเกาหลีนะ เยอะมากให้เลือกทุกคน เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำนะตำไทย ตำปูปลาร้านะตำแตง น่าทานมากนะครับทุกคน ส่วนร้านนี้ก็จะเป็น ซูชินะซูชิ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อบังลามัด <laughs> โอเคนะทุกคน